สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Pubg Mobile กับช่อง P A J เจ็ด นะครับผมอ่าวันนี้นะฮะวันนี้เรามาทำอะไรกันฮะเราจะพามารับฉายาฟรีกันนะฮะหรือว่าฉายามิตรภาพสามปีนะฮะก็เมื่อสองปีที่แล้วก็เป็นฉายาสองปีอะเนาะก็วันนี้ผมก็จะพามารับฉายานะฮะมิตรภาพสามปีเท่ๆนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่มีฉายาหรือว่าใครที่ไม่ได้เล่นนานแล้วอยากจะมีฉายาอะไรอย่างนี้ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ก็สามารถกดเข้าไปกดรับกันได้นะฮะฉายาฟรีๆอย่างนี้นะครับหาไม่ได้แล้วนะครับก็ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง P A J เจ็ด นะฮะก็ ฝากกดติดตามให้กับช่อง P A J เจ็ด ด้วยนะครับนะก็ มาเราก็จะไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับก็อย่างแรกนะครับเข้าไปตรงที่นี่ฮะกิจกรรมนะครับนี่ฮะเข้ามาที่กิจกรรมมาที่แนะนำฮะกดเข้าไปที่แนะนำตรงข้างๆเนี่ยครับ พอกดเข้าไปที่แนะนำนี่นะฮะเลื่อนลงมาครับที่ล่างสุดนะฮะนี่ฮะที่ล่างสุดเลยนะครับครบรอบสามปีข้างล่างสุดเนี่ยฮะ กดคลิกลงมานี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครบรอบสามปีบันทึกบันทึกครบรอบสามปีฮะเราก็กดเข้าไปได้เลยนะฮะกดคลิกเข้าไปครับ นี่ครับมันก็จะหน้าตาก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับอันนี้ผมก็เล่นมาวันที่เก้าเดือนเก้านะฮะ ก็กดตกลงครับกดตกลงไปเลย พอกดตกลงเลยฮะ นี่ครับพอกดตกลงมันก็ให้เราเลือกตัวละครห้าตัวนะฮะเราเลือกตัวไหนก็ได้นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับเราก็เลือกไปเลยครับผมก็เลือกตัวนี้นะฮะเพราะผมเล่นตัวนี้อยู่เนาะ ผมก็กดตกลงนี่ครับมันก็จะมานี่ครับเป็น เอ็ม วี พี เป็นชัยชนะเป็นอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ช่วงปีนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะฮะผมไปติดเกมอื่นอยู่นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็นี่ฮะพอเรากดมานี่ให้เรากดไปตรงกระทะสีทองทองนะเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นลูกศรให้นะครับนี่ฮะกระทะตรงนี้ฮะ กดกดไปนะฮะเพราะว่าฉายาอยู่หน้าสุดท้ายนี่ครับกดไปเรื่อยๆครับกดไปเลยฮะนี่ฮะกดไปนี่ครับมันจะขึ้นสถิติต่างๆในช่วงปีที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับนี่ฮะ มันไม่เกี่ยวฮะเราก็กดข้ามไปเลยครับมันจะอยู่หลังสุดเลยฮะฉายานี่ฮะกดไปเลยฮะกดกดกดนี่ฮะมันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับเราก็กดตรงสีเหลืองๆนี่ครับ เดี๋ยวผมนี่ฮะเนี่ยขึ้นลูกศรให้นี่ฮะตรงกดตรงนี้ฮะกดปุ๊บเลยครับมันก็จะได้ฉายานะครับมิตรภาพสามปีนะฮะนี่ฮะง่ายๆครับไปกดมารับกันนะฮะว่าว่ามันเป็นฉายาฟรีนี่ฮะพอได้มาแล้วกดใช้ได้เลยนะครับอ่ามันก็จะ ได้มานะฮะเอาไว้ติดเท่ๆครับสำหรับใครที่มีฉายาอยู่หัวอยากจะมีฉายาก็กดมารับกดกันไปใช้ได้นะฮะก็ประมาณนี้นะคะก็ อย่าลืมไปรับกันนะครับฉายาฟรีก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ถ้าชอบคลิปผม ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะฮะก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ